เมื่อเสด็จจากการไถแล้วพระโคก็จะได้รับการป้อน พระกยาหารและก็เครื่องดื่ม7ชนิด คือเมล็ดข้าวถั่วข้าวโพด หญ้าเมล็ดงา น้ำและเหล้าไม่ว่าพระโคจะเลือกกินหรือดื่มสิ่งใด ก็ทายว่าปีนี้จะอุดมสมบูรณ์ด้วยสิ่งที่พระโคเลือกนั้น เมื่อเสร็จพิธีแล้วประชาชนจะพากันแย่งเก็บเมล็ดข้าวที่หว่าน โดยพญาแรกนาเพราะว่าเมล็ดข้าวนี้ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ และความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มีไว้ในครอบครอง
อ่า
ชาวนาก็จะใช้เมล็ดข้าวนี้แหละผสมกับเมล็ดข้าวของตน เพื่อให้พืชผลในปีนี้อุดมสมบูรณ์ด้วย สำหรับพระโคที่จะเข้ามา เข้าพระราชพิธีแรกนาขวัญจะถูกเลี้ยงดูอย่างดีในทุ่งหญ้าที่จังหวัดราชบุรี พระโคที่ใช้ในพระราชพิธีจะต้องมีลักษณะที่ดี ขาดเกินไม่ได้คือหูดีตาดีแข็งแรง เขาทั้งสองตั้งตรงสวยงาม พระโคแต่ละคู่ต้องสีเหมือนกันซึ่งจะมีการคัดเลือกพระโคเพียงสองสีเท่านั้นคือสีขาวสำลีและสีน้ำตาลแดง และเจาะจงแต่เพศผู้เท่านั้น และต้องผ่านการตอนเสียก่อนด้วย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2509 เป็นต้นมา คณะรัฐมนตรีก็ได้ประชุมปรึกษาลงมติให้วันพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นวันเกษตรกรประจำปีอีกด้วย ทั้งนี้เพื่อให้ผู้มีอาชีพทางการเกษตรพึงระลึกถึงความสำคัญของการเกษตรและร่วมมือกันประกอบพระราชพิธี พืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่อาชีพของตน กิจกรรมต่างๆควรปฏิบัติตามในวันพืชมงคลนะครับนะหนึ่งประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือน
อืม
และสถานที่ราชการ สองจัดนิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันพืชมงคล รวมทั้งพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญครับ นะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ ประชาชนไม่ค่อยได้ให้ความร่วมมือก็คือการประดับธง
เพราะอะไร
ไม่อยากพูด
ธงเก่าหรือว่า
เพราะว่าประชาชนเนี่ย เดี๋ยวนี้มันขาดความรักชาติ
คือจริงๆเนี่ยต้องให้ท้องที่นะต้องเป็นกฎหมายนะถ้าวันสำคัญใครไม่ปักธงนี่ถือว่า
ที่จริง
ถูกปรับ
ครับความสำคัญของวันพืชมงคลเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านนะ แล้วในอุษาคเนย์เนี่ยย่านสุวรรณภูมิเนี่ยถามว่ามีประเทศไหนยังมีพิธีนี้เหลืออยู่
มีพระเขมรมีเขมร
เขมรยังอยู่ใช่ไหมครับ
มีเขมรอยู่เขายังจัดเหมื
ก็ยังดีที่เป็นเพื่อนกัน
อนกันเลยจัดเหมือนกัน
แต่ประเทศอื่นเนี่ยไม่เหลือแล้วแล้วทั่วโลกมีใครทำบ้างไม่มี
ไม่หมดแล้ว เขาไม่รู้จักเขาไม่รู้จัก
มีประเทศภูฏาน
ภูฏานน่ะ
ยัง
ยังมีเหมือนกันเนอะโอ
มีครั้บนอกนั้นเนี่ยเขาไม่คิดทำแล้วเขาเรียกอะไร ประชาชนเขาเหมือนไม่มีภูมิปัญญาไม่มีอะไรวันๆก็แห้งแล้งไป
คือนี่แหละเพราะว่าไม่เคารพ ต่อพระแม่โพธิ์ศพพระแม่ธรณีใช่ไหม
ครับ หมายถึงแห้งแล้งคือเขาไม่มีพิธีกรรมที่มันจะให้คนมารวมกันมาสดชื่นอย่างอเมริกามีนะ
คือ มีไหม
เขาไม่มี <laughs> เช้ามาก็ไปทำงานเย็นกลับบ้านเขาไม่มีพิธีกรรมประเพณีอะไรแบบนี้เลย
<laughs> เอ๊ะของสเปนหรือเปล่า
ไอ้พิธีกรรมเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วันพืชมงคลอะไรก็ตามแต่นะเมื่อเวลาจะลงปลูกข้าวหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราเห็นว่าสมัยโบราณเนี่ย
ครับ
เขาจะมีคนเฒ่าคนแก่นะไปอยู่ที่หัวนา
เขามีพิธี
แล้วก็ทำพิธีการเรียกขวัญ
ครับ
เรียกขวัญข้าว
เรียกขวัญข้าวต้องเขามีพิธี
คือเราได้หลายอย่างมันนอกเหนือจากขวัญกำลังใจแต่เราได้วัฒนธรรมได้ไปประเทศอื่นไม่มีเขาก็ไม่มีใครไปดูของเราได้การท่องเที่ยวได้อะไรเข้ามาเยอะ
มันที่สำคัญเพราะว่าลูกหลานก็ไปร่วมพิธีด้วยไงมันจะได้สืบทอดวัฒนธรรมอันนี้
ครับ ใช่ นี่ไงนี่มันเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้าน
ที่ถ่ายทอดโดยธรรมชาติ
แล้วเราก็พยายามอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้านเพราะว่ามันเราเป็นช่วงสืบทอดระหว่างเก่ากับใหม่พอดี
ใช่ใช่รอยต่อรอยต่อ
ใช่
ถ้าเราไม่ทำเนี่ยหมดนะ
แล้ว หมดรุ่นหลังนี้ไม่รู้จักแล้ว
ไม่รู้หลักรู้จักไหม
รู้จักแต่ อินเทอร์เน็ต iPod iPad เกม
เขาอาจจะอีกหน่อยไปทอดกันในนั้นเนี่ยไปไถนากันในนั้นเนี่ย
ครับ
คือเรานึกไปถึงสมัยเก่าแล้วเนี่ยนะ เรียกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย พยายามที่จะเชิดชูสิ่งต่างๆเก็บเอาไว้แม้กระทั่งการแรกนาขวัญก็ตามแต่ เด็กสมัยนี้ไม่เคยเห็นด้วย เกี่ยวกับเรื่องธนบัตรจำได้ไหม
ครับ ครับ
ธนบัตรสมัยก่อนเนี่ยเขามี
ภาพ
ภาพแรกนาขวัญนะ อยู่ข้างหลัง
ด้านหลังด้านหลัง
ใช่ไหม เนี่ย
เดี๋ยวนี้มันหยิบแบงก์ก็ไม่เคยดู
ไม่เคยดู
มันใช้การรูดแล้วก็จบแล้ว
แต่ยังไงก็ต้องอนุรักษ์ไว้เพราะนี่คือมรดกไทย
ครับ
นะครับซึ่งจะเหลืออีกวันไว้ข้างหน้าเนี่ยคนแต่งตัวเหมือนกันหมดคนไทยก็จะหน้าตาจะเป็นเกาหลีหมดแล้ว
อันนี้เอง อันนี้เนี่ยพูดถึงเกาหลีนี่นะ
ครับ
เกาหลีมันเริ่มโวยนะรัฐบาลอ่ะ
โอ้ยว่ายังไง
เขาบอกว่าตอนนี้คนเกาหลีประกวดนางงามไม่มีลักษณะหน้าเกาหลีเลย
อ้าวเป็นหน้าอะไรไปแล้ว
เป็นหน้าสากลหมดเป็นหน้าเอาศัลยกรรมไง
นะ เลยครับ
ศัลยกรรมเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ
เขาบอกนางงามอย่างลูกแฝด
ครับ หน้าเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเลย
ผ่าตัดมาโอ้โห
เขาบอกนี่ไปประกวดโลกจะรู้ว่าเนี่ยเป็นคนเกาหลี
ครับ
ไม่มีเหลือแล้วอย่าว่าของเขาเลยของเราก็เป็นด้วย
คือเดี๋ยวนี้หน้าแหลมๆหมดแต่ก่อนเขาหน้าเหลี่ยมๆนะเกาหลี
หน้าสามเหลี่ยมหน้าสามเหลี่ยมค้างแหลมแล้วจมูกโด่งใช่ไหม
ครับแต่ก่อนก็จะหน้าเหลี่ยมๆนะสาวเกาหลีก็สวยเบกแบบ
เขาก็เรียนมีเสน่ห์เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ครับ
กรามเกิมตัดกันหมดแล้วกรามนะ
นี่แหละ เดี๋ยวมาดูเรื่องโรคถุงลมโป่งพองเนี่ย
ลูกป่องพองอ่ะ
ซึ่ง เขาไม่นึกถึงเลยมันมีตำรายาพื้นบ้านที่รักษาง่าย
ยาอะไรอาจารย์ลองช่วยแนะ
ๆคือ ใน ตามสคริปต์ <laughs> บอกให้คุยเรื่องโรคถุงลมโป่งพองอาจจะมีคนถามมาถุงลมโป่งพองเนี่ย
อ๋อถุงลมโป่งพองนี่นะต้องดูดบุหรี่ดิ
ครับ ครับนี่แหละส่วนใหญ่เราก็โทษบุหรี่แต่ความจริงแล้ว
ใช่ไหม ไม่ใช่
มันมีอีกหลายเรื่องเช่นคนที่เหมือนคออักเสบเรื้อรังเช่นต้องตะโกนบ่อยๆแล้วคอมันก็อักเสบ
เอาอย่างพวกเราเป็นไหมเนี่ยพูดดังๆเนี่ย
มีโอกาสถ้าคอมันอักเสบเรื้อรังเนี่ยนะ มันก็มีโอกาสที่จะขวางไม่ให้ออกซิเจนมันเข้าไปในปอดเนี่ย
อ๋อ
แล้วบางทีไม่ใช่ถุงลมโป่งพองนะปอดฟีบได้เลย
ปอดแฟบเลย
ปอดแฟบไปมันจะมีอาจจะพองขึ้นมากับแฟบลงไป นะครับซึ่งก็อยู่ในกลุ่มของถุงลมโป่งพองแต่ที่แน่ๆคือมันจะหอบหรือบางทีหายใจกรนดังมาก
มันอาจจะไม่ใช่ดูดบุหรี่ก็เป็นได้ใช่ไหม
เป็นได้อยู่
เช่นไปอยู่ในใกล้โรงงานมีฝุ่นเป็นพิษมีมลภาวะมีก๊าซเกินเข้ามานี่นะเป็น
มีฝุ่นมีแก๊สอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
นี่ใช่ไหมเนี่ย
เหมือนกันใช่ไหม
นี่นะฮะ
อ๋อ
นี่ระบบของมัน
เวลาหายใจน่ากลัวคนพวกนี้
อะไร
คน
หน้าอกกระเทือนเลย
เออโอ้โหแล้ว
นะครับ แล้วดูการใช้ยาของแพทย์ปัจจุบันใช้สเตียรอยด์บ้างยาปฏิชีวนะบ้าง
อ้าวแย่เลย
แล้วไม่เคยหาย
อ้าวทำไมไม่หาย
คือใช้บรรเทาไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อมันจะหายก็หายจากโลกนี้ไปเลย
แล้วคนโบราณใช้อะไรรู้ไหมนะครับถ้าเกิดภาวะถุงลมโป่งพอง
มีอะไรบ้างอาจารย์
ลังบวบอาจารย์นึกออกไหมบวบที่เขาปล่อยให้มันแห้งคาร้านอ่ะ
อ๋อ ลังบวบ
เออเออ
คือปล่อยให้มันแก่เอาเม็ดไปทำพันธุ์นะ
เออ เออเออนั่นแหละ
แต่ลังมันอ่ะที่
รังบวมเลยเหรอ
ลังบวบแต่คนสมัยนี้เอามาขัดตัว
เออใช่ใช่ใช่
แต่เราอย่าไปขัดนะครับเก็บไว้ปลูกบวบแล้วก็เก็บลังมันไว้
ทำไง
เอาเปลือกมันออกเอาแต่ลังมาทำความสะอาด
เออ เออมันเป็นใยสวยนะเออสวยเออ
ตากแห้งไว้นะครับ เอามาหั่นตามขวางเนี่ยแล้วต้มน้ำใส่น้ำตาลกรวด
เนอะ
อร่อย
เป็นยาไปเลยเหรอ
ใช่กินประจำนี่ถุงลมโป่งพองหายแน่
ล้างปอดเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวเพิ่งได้ของใหม่เนี่ย
นี่ไงใจจะฟอกปอดนี่เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้าน
ฟักใช่ไหม
ที่จริงสูตรนี้ไม่เคยเผยแพร่ที่ไหน
ไม่เคยฟักกาแฟง
บวบ
บวบเหรอ
ครับบ
ลูกบวบเออ
วบหอมนะครับ
บวบ
บวบหอมที่พอเราทิ้งไว้นานลูกมันจะใหญ่นะ
เออ
ใหญ่แล้ว
พี่เคยกินบวบไหม
พุทโธผัดกินบ่อยๆ
เอาแล้วลังบวบเคยเห็นกันไหม
ไม่เคยแต่ผมจำได้เคยเห็นแต่เขาห้อยไว้
ที่เอามาขัดตัว
เคยขัดตัว
แต่เราอย่าเอามาขัดเพราะว่าบางทีพวกที่ขัดตัวนะเขาเอาไปฟอกขาวเจอน้ำยาฟอกขาวเข้าไปอีก เราต้องปลูกแล้วเก็บเองเนี่ยพวกเป็นโรคถุงลมโป่งพอง
บวบ เอาพวกดูดบุหรี่เนี่ยนะบอกเลยเอานี่ไปช่วยซะนะ
ช่วยซะ
สามีภรรยาใครก็รีบจัดการเยอะ
นะครับ คือต้องปลูกเองอะนะครับไปซื้อนี่ไม่รู้มีขายป่ะ
ทีนี้ผู้หญิงก็ดูดนะบุหรี่
แต่ไม่แน่ร้านเครื่องยาจีนอาจจะมีนะครับ
ไอ้บวบเนี่ยนะ
เวลายาจีนมีขาย
บวบลังบวบซื้อลังบวบมา
มีขายมีขาย
แล้วหั่นตามขวางนะ แล้วต้มน้ำ
รังบวบนี่มันไม่ใช่ยากเลยถ้าหากว่าเรามาเก็บให้มันแห้งไว้เนี่ย
บวบแห้ง บวบแห้งบวบแห้ง
บวบแห้งอะสิ
เออ
ซื้อเอาสดๆเนี่ยมาเก็บเอาไว้
มันก็เป็นได้
มันก็ใช้ได้
เอามาห้อยเลย
ใช้ได้ไหม
ไม่แน่ใจนะเพราะมันต้องทิ้งล้างจนกระทั่งมันแห้งแล้วเราเก็บเม็ดมัน
ตากให้แห้งเลยเหรอ
ใช่ครับคือลูกแรกๆที่ออกมาเราอย่าเพิ่งเอามากิน
เอ๊ะถ้าเราต้มเลยแล้วก็เอาไปห้อยเลยไหมให้เนื้อมันยุ่ยเอาเนื้อมากินแล้วก็เอารังไว้ได้ไหม
ไม่ได้หลัง <laughs> พอต้มแล้วมันไอ้ที่เอามาต้มคือมันอ่อนบวบอ่อนต้องทิ้งให้มันแก่จนแห้ง
อ๋อ เอานี่ต้องเอาให้มันแก่คาต้นเลยเหรอ
แก่คาต้นแห้ง
อ๋อ
เดี๋ยวอาจารย์มันบวบหรือว่ามันเป็นไอ้น่ะ
เป็นเนื้อเยื่อมันจะคล้าย
บวบนี่มันเล็กนะ
ไม่ใหญ่นะ
บวบเล็กเนี่ยคือมันอ่อนเราก็เก็บเล็กๆมากิน แต่ถ้าทิ้งให้มันแก่เนี่ยดุนใหญ่กว่าแขนผมอีก
มันใหญ่มันยาวเท่าแขนเนี่ยเท่าแขนเนี่ยบวบอ่ะเคยเห็น
แล้วก็ทิ้งให้แห้งเลยนะ
เขาห้อยไว้ เขาห้อยไว้หน้าบ้าน
ไอ้ที่มันเป็นเหลี่ยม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 นะ
อ๋อ นั่นบวบเหลี่ยมเราเอาบวบหอมบวบหอมไม่มีเหลี่ยม
อ๋อเอาบวบหอมใช่ไหม
บวบหอม
พี่น้องเกษตรเขาจะห้อยไว้หน้าบ้านว่าเขาเอาไปทำพันธุ์เนี่ย
นี่เนี่ย เข้าใจเขาเป็นสิริมงคลด้วย
เก็บเม็ดไปทำพันธุ์
เออ
แต่ไอตัวล้างบวบเขาเรียกล้างบวบซึ่งมันเป็นที่ช่วยเก็บเม็ดเนี่ย
เออ
เอาอันเนี้ยมาต้มเปลือกเอาออกนะ
เออ
เอาล้างบวบมาล้างให้ดี
แห้งๆนี่นะ
แห้งๆนะครับหั่นตามขวางก่อน
ไม่มีเชื้อรานะ
โอ้ยมันเก็บอยู่อย่างนั้นมันไม่มีเชื้อรามันแห้ง
อะไรบางทีเขาเก็บไว้ในหีบเก็บอะไรเนี่ย
สมัยก่อนนี้ตามบ้านทั่วๆไปมันมีแขวนอยู่
ห้อยไว้หน้าบ้านห้อยไว้หน้าบ้าน
ครับ ก็จำไว้แล้วกันนะครับถ้ามีปัญหาถุงลมโป่งพองแบบไอกรนไอหนักๆเกี่ยวกับปอดแล้วกันเอาอย่างง่ายๆเลยหายไม่เยอะเลย
เอาต้มน้ำเลยนะ เอากินนะ เอาพักสักครู่ครับ